สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปวันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมา preview skill ตัวละครครบรอบ 2.5 ปีตัวที่ 2 ที่จะเข้าเกมในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับในปัจจุบันตอนนี้ตัวยังไม่เข้านะแต่เป็นตัวที่เกมเนี่ยอยากจะขายมากที่สุดใน patch ครบรอบ 2.5 ปีนี้นะครับนั่นก็คือ OverSpec ตัวที่ 2 ของเกมจากบริษัทมิสซิลิสมิฮาร่าบ่วงโซ่สายใยซึ่ง skill จะเป็นยังไงนั้นก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องรวมไปถึง PV ของมิฮาร่ากันก่อนนะครับ โอ้ยถ้าจะเสี่ยงเหลืองขนาดนี้
私を縛って。
คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า 1 ปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center มิฮาร่าบ่วงโซ่สายใยจะเป็นตัวละครครบรอบ 2.5 ปี ตู้ที่ 2 ที่จะเข้ามาให้เพื่อนๆเปิดในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับในวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้ตู้ยังไม่เข้าเกมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นคลิป preview skill ตัวละคร Disclaimer ไว้นิดนึงนะครับตัวยังไม่เข้าเกมเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมวิเคราะห์อาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่ามี mechanic บางอย่างที่อ่านแล้วก็ค่อนข้างสงสัยนะครับผมแต่โอเคไม่เป็นไรวิเคราะห์กันเบื้องต้นไปก่อนนะครับมิฮาร่าหม่วงโซ่สายใยจะเป็นตัวละคร DPS Attacker Burst 3ธาตุไฟที่ถือปืนสุดแสนจะขี้โกงนั่นก็คือปืน MG ปืนกลนะครับผมซึ่งในรูปเนี่ยมันใส่รูปมาเป็น SMG ไม่ต้องตกใจนะในเกมมันคือปืน MG ปืนกลหนักนะครับผมทีมงานไทยอาจจะมึนๆนิดนึงซึ่งถ้าเราไปดู base ปืนของมิฮาร่าเนี่ยต้องบอกเลยว่า base ปืนอยู่ในระดับกลางๆนะครับเพราะว่าปกติปืน MG ทั่วไปก็ reload อยู่ที่ 2.5 วิแล้วก็ base ปืนอยู่ที่ 5.57 นะครับผมจะเทียบกับน้องโมเดอร์เนียไม่ได้นะน้องโมเดอร์เนียนี่คือ meta ตัวห้อยอย่างแท้จริงนะเพราะว่า base ปืนแรงนะครับ 7.71 เลยถ้าไม่นับเรื่อง skill ที่ช่วยในเรื่องของการยิงอีกนะครับแต่ว่ามิฮาร่าเนี่ยจะไปเด่นในเรื่องของการทำ mechanic proc skill รวมไปถึง dot damage นะครับโอเคเรามาพูดถึง skill ของมิฮาร่ากันบ้างผมสรุปออกมาให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะครับผม skill 1กายสัมผัสเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยมิฮาร่าจะได้โซ่พันธนาการ 10 เส้นนะครับผมซึ่งเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่าโซ่พันธนาการทำอะไรได้นะครับและโซ่พันธนาการเนี่ยจะได้เพิ่มเติมก็ต่อเมื่อมิฮาร่าเป็นคนกด burst skill และก่อนที่ full burst ของมิฮาร่าจะสิ้นสุดลงเนี่ยมิฮาร่าสามารถที่จะชาร์จโซ่พันธนาการได้เพื่อนๆจำไฮไลท์ไว้นะผมแยกสีไว้ให้นะครับผมซึ่งโซ่พันธนาการเนี่ยจะสามารถใช้ตามจังหวะเวลาที่กำหนดนะครับซึ่งในเกมเนี่ยเขามีการเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าจะใช้ด้วยกันอยู่ 3 เงื่อนไข 1 คือเมื่อศัตรูปรากฏตัวนะครับเป็นเส้นสีเขียวนะ 2 คือเมื่อสิ้นสุด full burst นะครับผมก็คือเป็นสีน้ำเงิน และ 3 ก็คือเมื่อเข้าสู่ burst ขั้นที่ 3 นะครับ ก็คือก่อนเข้า full burst ทีนี้แล้วเนี่ยโซ่พันธนาการทำอะไรได้บ้าง โซ่พันธนาการ 1 เส้นเนี่ยจะสุ่มโจมตีนะครับผมถ้ามีบอสตัวเดียวก็เอาแส้เคี่ยนใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับทำ damage 50% ครับผม ซึ่งพอเคี่ยนไปแล้วโซ่จะ stack หายไปครับผม ซึ่งบรรทัดต่อมาเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตามนี้ก็คือใครที่โดนแส้โซ่พันธนาการเคี่ยนเนี่ย เขาจะติดโซ่รัดตึงด้วยครับ ก็คือโดนแส้เคี่ยนเสร็จปุ๊บโดนรัดตึงทันทีนะครับ ซึ่งเขา proc damage ไป 50 แล้ว เขายังทำให้ติด dot damage ด้วย 25% ตรงนี้ disclaimer ไว้อีกครั้งหนึ่งนะว่าผมคิดว่า mechanic น่าจะเป็นอย่างนี้ ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งตอนตัวเข้า แต่ให้เข้าใจว่าโซ่รัดตึงเนี่ย stack ได้สูงสุดถึง 20 stack เพราะฉะนั้นถ้าคุณเก็บได้ครบเนี่ย max stack จะอยู่ที่ 500%นะครับผม แรงมากๆเลย และเกมไม่เขียนด้วยว่า dot กี่วิ เพราะฉะนั้น dot ตลอดไป ผมอนุมานอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม จบสำหรับ skill ที่ 1 ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า mechanic โซ่รัดตึงเนี่ยมันสร้างขึ้นได้ยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้โซ่พันธนาการ skill ที่ 2 รัดแน่นจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มิฮาร่ายิงครบ 40 ครั้ง ในระหว่าง full burst เต็ม เน้นให้เลยนะครับ full burst เต็มก็คืออยู่ใน full burst เพราะฉะนั้นยิงนอก full burst ไม่ได้นะครับผม เมื่อคุณอยู่ใน full burst เนี่ย full burst จะมีระยะเวลา 10 วิ ปืน MG ใน 60 FPS เนี่ยยิงแบบไม่ติด reload จะยิงได้ 600 นัด เพราะฉะนั้นผมเอาแบบ maximum เลยนะ คุณจะเก็บได้ 15 stack สำหรับโซ่รัดตึง แต่นั่นแหละครับ skill ที่ 1 ถ้าเป็นไปตามที่ผมคิดก็คือ เขามีโซ่พันธนาการเคี่ยนศัตรู 10 ครั้งครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะช่วยในเรื่องของการเก็บจำนวน stack ถ้าไม่หมายความว่า mechanic ที่ 2 ที่เป็นโซ่รัดตึง มันจะเก็บ stack ได้ไม่ครบครับผม เพราะฉะนั้น skill 1จะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันหลังจากตัวเข้าเกมแล้วกันนะ แต่เพื่อนๆพอจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า damage มาจากส่วนไหนได้บ้าง และ proc skill ยังไงบ้างนะครับผม ทีนี้แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามิฮาร่าตายนะครับผม ตัวละครทุกตัวที่เป็นศัตรูที่อยู่ในสถานะโซ่รัดตึงโดนเด้ง stack ทันที 20%เพราะฉะนั้นแล้วมิฮาร่าเกมอาจจะดันให้ไปเล่นในคอนเทนต์ PVP ก็เป็นได้ โดยที่ไปเล่นกับตัวละครที่สามารถชุบชีวิตได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตัวละคร Rocket Launcher ตัวที่ดูแล้วเหมาะเลยน่าจะเป็นลาพันเซลรองลงมาก็จะเป็นมานานะครับผมก็คือตายปุ๊บชุบเพื่อนปั๊บนะครับผมแต่มิฮาร่าต้องตายตัวแรกนะ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องยืนซ้ายสุดหรือไม่ก็ยืนขวาสุดว่ากันอีกทีหนึ่งช่องผมไม่ใช่ช่อง PVP นะครับผมแต่ว่าถ้าใครเป็นผีบ้า PVP ก็ลองไปคิดทีมเล่นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็เหมือนจะเหมาะที่จะเอาไปเล่น PVP ไม่เหมาะที่จะเอาไปเล่น PVE เพราะถ้าเราตายตอนตีบอสไม่คุ้มค่า ต่อมาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำจัดเป้าหมายได้สำเร็จ โดยที่เป้าหมายติดสถานะโซ่รัดตึง ซึ่งเป้าหมายที่ว่าเนี่ยรวมถึงนิเกะใน PVP ด้วยนะครับ ในเกมเขียนบอกอยู่นะ ถ้าศัตรูติดโซ่รัดตึงตายได้โซ่พันธนาการ1เส้น โซ่พันธนาการก็จะไปเคี่ยนเฟี้ยเฟี้ยเฟี้ยใส่อีกทีหนึ่งทำ damage 50 แล้วก็ติดโซ่รัดตึงใหม่นะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้จะช่วยในเรื่องของ content ผ่านด่านที่มีกิกี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราเอาโซ่พันธนาการเคี่ยนมอน ติดโซ่รัดตึง มอนตายได้โซ่พันธนาการใหม่ทำเป็นวัฏจักรก็ว่ากันไปนะครับ นอกจากจะ proc damage รวมไปถึงการเด้ง stack แล้วเนี่ย skill ที่ 2 ยังสามารถ buff damage ต่อเนื่อง ซึ่งก็คือ damage DoT ได้สูงถึง 60% เพียงแค่เข้าสู่ burst ขั้นที่ 3 ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเรากด burst 3ได้มิฮาร่าได้ buff ทันทีได้ทุก rotation นะครับผม เพราะฉะนั้นโซ่รัดตึง 20 stack ที่ damage อยู่ที่ 500%เนี่ย มันจะ DoT กลายเป็น 800%ต่อวินาที โคตรจะแรงนะ ถ้าเราเทียบกับตัวละครสาย DoT ซากุระคิมหันแย้มกีบซึ่งเป็นตัวละคร limited summer ปีที่แล้วนะครับซากุระเนี่ย ถ้าเรา nuke ใส่หัวบอสเนี่ยเขาสามารถ DoT damage ได้ 350%นะครับผมที่ 10 stack แล้วนะ แต่มิฮาร่าเนี่ยคือ DoT วิละ 800 นะครับผมนี่คือคูณ buff แล้วนะ ผมก็เลยคิดว่ามัน over ไปหรือเปล่า นี่คือไม่กด burst skill ด้วยนะครับผม และถ้าคุณกด burst skill เนี่ยมันก็จะ over มากกว่า 800%ต่อวิด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูติดโซ่รัดตึง และมิฮาร่าทำการกด burst โซ่รัดตึงจะถูกล้างออก และเปลี่ยนสถานะเป็นโซ่ฉุดลาก ซึ่งจะทำ damage DoT 50%โดยที่จะคิดตามจำนวน stack ของโซ่รัดตึงที่ศัตรูติดอยู่ ภาษาไทยมันเขียนว่าทวีคูณตามจำนวน stack หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมากๆ ว่ามันคือการเบิ้ล stack จริงๆ แล้วไม่ใช่นะครับ อธิบายเพิ่มเติมสำหรับตัวละครที่ผมเคยพิสูจน์ในการรีวิวตัวละครแล้วนั่นก็คือแมสนะครับ แต่จริงๆแล้วไอ้คำว่าทวีคูณ stack เนี่ยเราเห็นบ่อยสุดก็คือโทบเพราะว่าเรานั่งเชียร์ว่าโทบโทบติด stack สักที เพราะว่าเพื่อจะเอา buff attack damage เอาไปคูณกับจำนวน stack โทบนะครับ โอเคผมจะให้ดูนะครับแมสเนี่ยยิง 2 นัด บอสจะติดลด defense 1 stack นะครับ เก็บได้สูงสุดถึง 50 stack ถ้าสมมุติว่าแมสกด burst เขาจะทำการทวีคูณตามจำนวน stack ซึ่งภาษาไทยมันเขียนงง คนเข้าใจผิดไม่ผิดนะครับผม แต่ว่าผมอยากจะบอกทีมงานว่าเปลี่ยนคำเหอะ ให้ใช้คำว่าคล้ายๆกับคำว่า mirror เหมือนภาษาอังกฤษจะเข้าใจง่ายกว่านะ อ่ะ มาดูกันว่าหลักการทำงานคือ แมสเนี่ยจะทำการยิงนะครับผม โดยทำการลด stack ซึ่งตอนนี้คือ 3 stack นะครับผม ถ้าผมกด burst แมสถ้ามันคูณ stack จริง มันต้องเป็น 6 ผมกด burst แมส ปั๊บปั๊บ3 stack เท่าเดิมครับเพื่อนๆ เข้าใจหรือยังครับว่ามันคือการเอา stack ไปคูณด้วยจำนวนเปอร์เซ็นต์ของ burst skill หรือ skill อะไรก็ตามที่มันเขียนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันคือการคูณด้วย 50%ตามจำนวน stack ที่เพื่อนๆเก็บได้อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วคุณเก็บได้ 20 stack ครับผม maximum จะอยู่ที่ 1,000%ต่อวินาที คุณได้ skill buff ซึ่งเป็น buff คูณตรงของ damage DoT ครับ 60%เพราะฉะนั้น total ของ DoT damage ต่อวิจะอยู่นี่ 1,600%ซึ่ง 10 วิก็คือ 16,000 นะครับผม โคตรจะแรง หลายคนสงสัยเรื่องวิธีการเล่นนะครับ มาดูเรื่อง rotation กันบ้าง เท่าที่ผมคาดการณ์ถ้าเป็นไปตามที่วิเคราะห์ โดยที่ผมตั้งเงื่อนไขว่าโซ่พันธนาการจะทำให้ติดโซ่รัดตึงนะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คในเกมอีกทีหนึ่งนะ disclaimer ไว้นิดหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าสู่การต่อสู้เนี่ย เราได้โซ่พันธนาการ 10 เส้นฟรีใช่ไหมครับ คือเส้นสีเขียวนี่นะ และเมื่อศัตรูปรากฏตัวโซ่พันธนาการจะเฆี่ยนศัตรูทันที เพราะฉะนั้นมันจะเฟี้ยเฟี้ยเฟี้ยใส่ศัตรู 10 ครั้งทำ damage ไป 500%ศัตรูจะติด stack โซ่รัดตึงจากโซ่พันธนาการ 10 stack ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วเวลาเพื่อนเราเข้าสู่ full burst ก็คือเราให้เพื่อนกด burst ก่อน เรายิงไปแค่ 400 นัดก็พอไม่ต้องถึง 600 นัดก็ได้ เราจะได้อีก 10 stack เรามีครบ 20 stack แล้วนะ full burst รอบ 2 เราเล่นมิฮาร่าครับทำการกด burst skill นะครับ มันจะทำการล้าง stack ใช่ไหมเพื่อนๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ full burst ของมิฮาร่ากำลังจะหมดลงครับ ให้ไปดูเส้นสีฟ้าครับ เขาบอกว่าเมื่อมิฮาร่าร่าย burst skill ก่อนจะสิ้นสุด full burst เขา gen โซ่พันธนาการอีก 10 เส้น ซึ่งโซ่พันธนาการจะเฆี่ยนศัตรูต่อ เพราะว่ามันจะใช้โซ่พันธนาการเมื่อ full burst สิ้นสุดลง เพราะฉะนั้นไอ้แส้เนี่ยมันจะไปเฆี่ยนศัตรูอีก 10 ครั้ง เพราะฉะนั้นมิฮาร่าจะได้อีก 10 stack จากโซ่พันธนาการก่อนที่จะจบ full burst เพราะฉะนั้นจบ full burst มิฮาร่าศัตรูจะติด 10 stack นะครับผม เสร็จแล้วคุณก็ไปเล่น full burst ของเพื่อนใหม่ครับ เพื่อนเข้า full burst ก็ไปพอกเส้นสีม่วงใหม่ครับ ก็คือยิง 40 ครั้ง gen 1 stack ก็คือคุณก็เก็บอีก 10 stack ก็รวมกันเป็น 20 วนซ้ำกันไปครับ และนี่ก็คือ rotation ของมิฮาร่า พี่พูดได้ดีแต่ผมไม่เข้าใจอยู่ดี น้องดูเครียดๆดูนมไปก่อนไหม และนี่ก็คือการ preview skill ตัวละครมิฮาร่าบ่วงโซ่สายใยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นค่อนข้างง่ายนะครับผม แล้วก็น่าจะไปกับตัวละครอย่างโรซาน่าชิกโอเชียนซึ่งเป็นตัวละครที่ถูกดองไว้ในคลังเพราะว่าโดน power creep จากเบอร์2นะครับ แต่ตอนนี้เกมน่าจะขายทีม DoT แล้วล่ะ เพราะว่า เอาไปเล่นกับมิฮาร่าน่าจะค่อนข้างเด็ดดวงนะครับผม แล้วก็น่าจะแตกทีมกับคลาว ซึ่งมิฮาร่าเนี่ยน่าจะไม่ได้เล่นคู่คลาวนะ เท่าที่ผมคิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันสำหรับ solo raid การ์ตูนี่ซีซั่นนี้นะครับ ว่ามิฮาร่าจะไปอยู่ทีมไหน แต่เบื้องต้นตอนนี้ก็คือแรงแน่นอนนะครับ ในคอนเทนต์ตีบอสเนี่ยผมคิดว่าเด็ดดวงแน่ แต่ผ่านด่านเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเป้าเดี่ยวเนี่ยโหดมากๆ เพราะว่า DoT วิละ 800ผมว่าแรงเกินไปด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะครับผมอาจจะเห็นมิฮาร่าเนี่ยอยู่ในทุกซีซั่น ของการตีบอสหลังจากนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่า skill 1โซ่รัดตึงมันติดตลอดเวลาเนี่ย บางทีเขาเอาเป็นตัวห้อย dot damage ถาวรไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือคุณยอมเสียสล็อต1สล็อตคล้ายๆกับน้องโม แล้วก็ปล่อย dot damage กัดบอสไปซึมๆทำ damage ไปเรื่อยๆ ผมก็คิดว่าน่าเกลียดอยู่นะครับ เพราะมัน dot วิละ 500 นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม และนี่ก็คือการ preview skill ตัวละครของมิฮาร่าบ่วงโซ่สายใยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมหน่อยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับผม